วันนี้เราจะมารีวิวรูบิก MGC EVO รุ่นสองแรกนี่คืออุ้ยอุ้ยบิดดีเหมือนกันเนี่ยอุ้ย กรอบแล้วเหมือนมันจะนุ่มข้างในอ่ะเนาะ
นุ่มด้วยอ่ะ กรอบนอกนุ่มใน
นุ่มใน
ตรงนี้ให้ถึงหกระดับนะทุกคนแล้วก็แบบ ถือว่าค่อน
เมื่อหกเดือนที่แล้วคุณได้ประมาณยี่สิบเจ็ดทำไมมันกลายเป็นอย่างเงี้ยมันมันกลายเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
ฮะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวรูบิกเรือธงจากทาง
สวัสดีครับทุกคน
MGC นั่นเอง
ใช่
นั่นคือนี่ครับ
ครับ
MGC EVO รุ่นสองนั่นเองนี
เห่มือนเหมือน
บอกเลยว่าเป็นสามคูณสาม
มัน ไม่เห็นต่างจากรุ่นหนึ่งเลยเหมือนกันเด๊ะเลย
กล่องเออกล่องอย่างเหมือนนะทุกคนคือ
เหมือนมาก
กล่องดีไซน์เหมือนกันเด๊ะเลยแต่ว่าก็คือข้างใน feeling อาจจะไม่เหมือนก็ได้
อ่
แต่ว่าไอคิว
อ่ะ
า
แบบมีแบบเวอร์ชั่นหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่บอกเลยว่าโอ้โหอย่างชอบอ่ะทุกคนแต่ว่าแบบ มันก็พังไปแล้วทุกคนโอ้ก็ มันก็พังไปแล้วทุกคนโอ้ ก็คือวันนี้เราก็มีรุ่นสองมาแล้วทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องและรีวิวกันนะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก่อนไปก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะมาเปิดครับ
ครับ อันนี้มันเป็นเรือธงของเขาเลยเหรอครับอันนี้
ใช่ครับนี่
ใช่ครับบอกไว้เลยว่าไปไกลแน่นอนครับ
ยังไงครับ อ๋อเพราะว่าเรือมันมีธง
อืมใช่ครับ
<laughs> อันนี้เป็นตัวรูบิกนะครับทุกคนนี่เสร็จแล้วอีกอันนึงก็จะเป็นกล่องอุปกรณ์มันก็จะมีนี่ครับนี่นี่นี่การ์ดเอาไว้สแกนนะทุกคนอันนี้
แต่ว่าไอคิวเป็นคนที่ชอบรูบิกของ MGC ด้วยใช่ไหม
ใช่คือชอบ
ใช่
feeling มาก
เพราะว่ามันกรอบกรูบกรูบแต่เครื่อง
นี่ไขควงปรับแรงแม่เหล็กครับทุกคน
ต่อไป
คู่มือแบบการแนะนำหรืออะไรต่างๆจะอยู่ในนี้นะทุกคน
คู่มือนะครับ การแนะนำ
นี่หนาปึกถุงผ้านะคือถุงผ้า MGC ผมไม่รู้มันใหญ่กว่าถุงผ้าแบรนด์อื่นๆนะ
ใช่ใช่มันใหญ่กว่า
แล้วกลิ่นก็คือหืมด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 ม
อืมโคตรเหม็นเลยอุ้ยคุณดมมาแล้วมันก็เหม็นดิ
เฮ้ย เฮ้ย คืออย่างแรกนี่คืออุ้ยอุ้ยบิดดีเหมือนกันเนี่ยอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย feeling
มันเป็นผิวอะไรอะลูกผิวเงาเหรอ
อันนี้เป็นผิวด้านครับแต่ว่ามันจะแบบด้านแบบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็ด้านชั่วคราวเออนี่แต่
อุ้ยแต่ที่หนู
feeling แบบ อืมเสียง เฮ้ย feeling นี่คือแบบมันกรอบกรอบอ่ะทุกคนแต่ว่ากรอบกรอบของ
นุ่ม
MGC นี่คือมัน
ๆมัน
มันไม่ได้กรอบเหมือนปกติแต่แบบกรอบแล้วเหมือนมันจะนุ่มข้างในอ่ะเนาะคือแบบ
มันนุ่มด้วยอ่ะ ใช่ครับแบบกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน ผมรู้ว่าคุณจะพูดอันนี้ โอเคครับ
เฮ้ยถือว่า
อ่าดูดูดู
ดีครับถือว่าดีและเฉดสีก็คือสวยงามครับนี่เอาเฮ้ยอ๋อนี่นี่ครับเฉดสีสวยงามตามสไตล์
แต่ว่ามันจะไม่เหมือนแกนะมันจะดูคึมๆนิดนึงอะ
อืมใช่แล้วก็ cutting ก็คือแบบชิวๆครับทุกคนนี่
corner cutting ครับ
เออแล้วก็ reverse อย่างชิวๆครับนี่แรงแม่เหล็กอยู่ในขั้นแบบแรงนะแต่ว่าไม่ได้แรงมากอะทุกคนสมมุตินี่คือปานกลางใช่ไหมและนี่คือแรงใช่ไหมมันจะอยู่มาประมาณระดับตรงกึ่งกึ่งแรงอะเออใช่นั่นแหละ
อืม
ตรงแกนกลางครับ นี่ครับ นี่สามารถปรับได้ ก็คือนี้เนี่ยสามารถปรับแรงแม่เหล็กตรงนี้ให้ถึงหกระดับนะทุกคนแล้วก็ก็คือระดับที่หนึ่งเนี่ยจะเบาสุดแล้วก็หกก็จะแรงสุดนะลูกนี้อันนี้เขาให้ระดับหกมาครับก็คือระดับที่แรงที่สุดเลยนะทุกคนอ่ะโอเคครับแล้วก็เรื่องสำหรับผมเรื่อง
หก
speed ลูกนี้นี่แบบ ถือว่าค่อนข้างสำหรับผมถือว่าค่อนข้างดีนะเนี่ยมันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลื่น
อืมคุณก็พูดดีทุกลูกอ่ะ
คือมันก็ดีทุกลูกไงแต่ว่าแบบความดีแต่ละลูกมันไม่เหมือนกันไงเดี๋ยวอันเนี้ยมันถือว่าไม่ได้ลื่นขนาดนั้นนะแต่ว่าคุมง่ายอ่ะทุกคนแล้วก็ลูกนี้คือเวลาออกแรงอ่ะไม่ได้ออกแรงเบาเกินหรือมากเกินไปคือแบบถือว่าพอดีอ่ะทุกคนถือว่าดีอ่ะอ่ะแล้วเลบอนยังไง
อือหือดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองหมุนดู
อืมหมุนดีครับโอ้โห
โหหมุนดีมาก ลื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบิดบิดไม่ใช่หมุนเออ
สิบ อ๋อบิด
คนบิดแรงยังไม่เป็นไร
ก็คือไม่ไม่หมายถึงว่าผมจะบอกว่ามันมีล็อกอัพหรือเปล่า
อืมยังไงครับเลบอน
ก็มันก็กรอบๆนอกนุ่มในครับแล้วมันก็เล่นดีอยู่ครับแต่ เราต้องมาแก้
อ่า
ถึงเราจะรู้
ใช่เอง
เดี๋ยวผมจะทำมั่วให้คิวแก้นะ
อ่าได้
เห็นเขาแก้ดีมีชัย
แค่ดีมีชัย <laughs> อะไรคือแค่ดีมีชัย
ดูลูกครับ
อืม
ทำพอ จะไว ยี่สิบเอ็ด
ยี่ยี่สิบเอ็ดครับทุกคนนี่ครับ
โอเคครับ
อ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
สำหรับผมนะถือว่ามั่นคงแล้วก็บิดอะมันไม่ได้ลื่นเกินไปแล้วก็ใช้แรงบิดไม่ได้เยอะเกินไปไม่ได้มากเกินไปยังไม่เจอติดแล้วเจอคือน้อยมากอะทุกคน
โอเคครับ
อือหือ
เนาะ
แค่นี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ
<laughs> มาดูครับรอบที่แล้วนี่เขาแก้เกมสี่ที่ห้าสิบเอ็ดวิครับ
เดี๋ยวจะมาทำลายสถิติครับ
แก้เร็วกว่าเดิม
ไม่แก้ช้ากว่าเดิม
เออ
อะไรครับเนี่ย บวกสองครับได้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบสองครับ
ทำไมยิ่งเล่นยิ่งแย่ครับคุณบอล ฮะคุณไม่จับรูบิก
ก็อย่างน้อยผมก็ยังทำลายสถิติได้อะประมาณห้าสิบเนี่ยอันนี้สี่สิบสอง
แต่เมื่อหกเดือนที่แล้วคุณได้ประมาณยี่สิบเจ็ดทำไมมันกลายเป็นอย่างเงี้ยมันมันกลายเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
ฮะ
ก็คือมันกรอบกรอบนอกนุ่มในผมชอบมากแล้ว มันไม่มี lock up เลยนะคะทุกคนขนาดเล่นไวๆแบบนี้ดูดิดูดิชิ้นส่วนไม่มีหลุดโคตรดีครับ
<laughs> มันไม่ใช่รูบิกสามสิบบาทนะ
อืมโอเคก็คือผมชอบอยู่นะความ คะแนนเต็มสิบถ้าไม่มีเลขจุดทศนิยมนะครับก็เก้าเต็มสิบ้ครับ
เกา อืมของผมนี่จริงๆผมก็เออให้สิบมาแหละจริงๆอ๋อขอโทษครับขอโทษครับพี่
ผมยังพูดไม่จบ ก็
ขอโทษครับ
<laughs> โอเคครับก็คือ แล้วลูกนี้ผมก็ชอบนะคนแก้เร็วๆอ่ะเขาชอบแก้เร็วๆใช่ไหมแล้วบิดแรงๆอ่ะ
อ่า
บิดมุมก็ ไม่ได้
อ่าคือ
ดีจัด
อ่าถือว่าดี
คือบิดได้อยู่แต่อาจจะแบบ
ใช่ อาจจะบิดยาก
อ๋อโอเคครับ
อืมก็สำหรับผมก็คือดีครับบิดลื่นบิดกรอบกรอบนอกนุ่มในแล้วก็แบบทุกอย่างถือว่าดีหมดครับทุกคนแล้วก็สำหรับผมอาจจะติดอยู่อย่างเดียวก็คือพื้นผิวเขาผมอาจจะยังไม่ถนัดนะมันอาจจะดูลื่นๆไปหน่อยเพราะว่าพื้นผิวของ MGC เนี่ยมันจะดูแบบไม่เหมือนกับพื้นผิวอื่นๆเนี่ยบอลแต่ว่าดูเขาชอบทำแบบแบบเหมือนแบบเป็นหลุมๆตรงกลางเนี่ยทำให้จับง่ายขึ้นนะทุกคนนี่ก็คือถือว่าแบบถือว่าโอเคครับ
เหมือนแบบอันที่เชื่อมต่อกับแอปได้อะเป็นหลุมๆ
เออใช่เออ feeling มันจะคล้ายๆแบบพวกรูบิกเชื่อมต่อแอปเนี่ยนะแต่ว่าอันนี้คือ
smart
ถือว่าดีมากเลยนะทุกคน
เออ เรียกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่าโอเคครับก็คือรูบิกอันนี้เต็มสิบผมให้สิบครับก็ตอนนี้ก็นี่ครับรีวิวเพียงเท่านี้ครับ MGC รุ่นสองครับทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่วนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้